เอา เดี๋ยวพาเบิ่งระบบยกใบมีดด้านหน้าโดยที่ไม่ต้องง้อไฮดรอลิกครับนี่เป็นได เอาคืนให้ลุงลุงเอาคืนให้เบิ่งนะ เบิ่งนะครับ นี่เป็นได <laughs> เออ เอาท่าไป รถไถดัดแปลงครับ ระบบสายพานขับเคลื่อน ถ้าว่าน่าจะกดบ่ได้นะยกขึ้นได้อย่างเดียว แก้วแก้ว เดี๋ยวเอาไปต่อยอดกันครับผมอันนี้เป็นตัวต้นแบบเดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะครับผมเฮ็ดสำเร็จก่อน แบบใส่งานได้เต็มระบบก่อนนะครับผมนี่เดี๋ยวเบิ่งระบบ จอบหมุนด้านหลัง เดี๋ยวรอติดตามรับชมครับ เพิ่งเฮ็ดเสร็จใหม่ๆนะครับผม
อย่าเพิ่งอ่อนอย่าเพิ่งอ่อน
<laughs> เดี๋ยวอันนี้เป็นตัว ตัว อ่าเพิ่งเริ่ม ประดิษฐ์นะครับผมเดี๋ยวจะมีตัวพัฒนาอีกต่อไป ครับเฮ็ดหาครับตอนนี้
นี่แหละแก้แก้ไง
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้า